สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะพี่ชัย
บ สวัสดีครับน้องไนท์
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ และพบกับเราสองคนในรายการ Make Me Over ค่ะ
Make me over
พบกับไนซ์ค่ะ ทันพรวีรพงษ์และ
ชัยยงแก้วการครับ หรือว่าชัย เมคอัพนั่นเองครับ
แน่นอนค่ะ พบกับเราสองคนนะคะ ก็จะมามีเรื่องราวดีๆ อัปเดตเทรนด์แฟชั่น ความสวยความงามคนดังระดับโลก รวมถึงเทคนิคการแต่งหน้าการปรับบุคลิกภาพมาเสริมให้ทุกท่านเป็นประจำทุกวันเสาร์เลยค่ะ
ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะแต่ต้องบอกว่าทุกครั้งเนี่ยเราก็จะมีแบบอัปเดตเทรนด์ข่าวคนดังนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
และก็ต้องบอกว่าเรื่องของเทคนิคการแต่งหน้าและการปรับบุคลิกภาพเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราสองคนเนี่ยโหทำใช่เป็นประจำแล้ว
นำมานำมาเสิร์ฟคุณผู้ชม ฮะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่พวกเราสองคนเนี่ยทำกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ฮะ
แล้วรายการ Make Me Over ต้องบอกว่าเราถ้าใครเป็นแฟนๆเนี่ย
ฮะ
เราทำมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยนะพี่ชัย
โอ้โหเรียกว่ายาวนานมีหลายแบบหลายสไตล์ให้คุณผู้ชมได้ชมกันมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ใช่ ใช่หลายเทปเลย แล้วก็ตอนนี้มีเสียงค่ะว่าอยากเรียนกับอาจารย์ชัยอาจารย์ไนท์
ฮะ
ใช่แล้ว
<laughs> ดีเลยครับ
ดีใจมาก
ยินดีมากๆเลยครับ
ค่ะ เราสองคนนะคะก็เลยมาจัดทำคลาสร่วมกันอ่า
อืมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยต่างคนต่างก็มีอะไรทำกันมาอยู่แล้วเนาะ
ใช่ อ่ะอันให้พี่ชัยเล่าก่อนอ่า
ไม่ว่า ครับ เป็นคลาสแต่งหน้าของพี่ชัยครับจริงๆแล้วพี่ชัยเนี่ยก็ทำอะไรมาหลากหลายมากเลยนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ไม่ว่าองค์กรต่างๆนะครับโดยเฉพาะหลักๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ
พี่ชัยทำโครงการไปพัฒนาบุคลิกภาพให้กับโครงการห้าสอของ
อืม
ทางโรงพยาบาลเกือบทั่วประเทศเลยทีเดียวครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการชะงักไปนิดนึง
อ่า ค่ะ
ด้วยสภาวะการของ โรคระบาดนะครับแต่ว่าอีกสักครู่เนี่ย
อืม ค่ะ
พี่ชัยจะพุ่งอีกแล้วนะครับนี่จะเริ่มต้นเนี่ยรู้สึกเดือนปลายเดือนนี้พี่ชัยจะไปที่เชียงรายครับน้องไหนนะครับเริ่มแล้วเริ่มเลย
นี่ นี่ ค่ะ เริ่มแล้วเพราะว่า
เริ่มเลย
เริ่มแบบเปิดเมืองเปิดประเทศได้แล้วสถานการณ์ก็เราก็ต้องอยู่กับมันน่ะเนาะแต่ว่าเราก็ต้องปกป้องป้องกันตัวเองด้วยอ่า
ใช่ฮะ ถูกต้อง ใช่ นอกจากนั้นก็ยังมีองค์กรต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นแบบว่าโรงแรมต่างๆพี่ชัยก็ไปสอนในส่วนของ
ค่ะ อ่า
section ต่างๆหมดเลย
อืม
ทั้งส่วนของแม่บ้านส่วนของแม่บ้านก็สอนนะ
แม่บ้านก็ไปนะอ่า
เพราะว่าแม่บ้านก็แบบว่าเป็นอยู่ส่วนหนึ่งที่จะต้องอาจจะเจอลูกค้าด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ส่วนของ front office อะไรอย่างเงี้ยพี่ชัยก็ไปสอนในเรื่องของบุคลิกภาพภายนอก
อื
ก็คือสอนยืนเดินนั่งให้เขานิดหน่อย
ม ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่พี่ชัยเน้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแต่งหน้ามากกว่า
อ่า
นะครับ ก็สอนมาทั้งองค์กรทั้งมหาวิทยาลัยก็สอน
ค่ะ
ที่แม่ฟ้าหลวงครับไปเป็นอาจารย์พิเศษให้กับแบบว่าทางมหาวิทยาลัยครับเพราะว่าที่แม่ฟ้าหลวงเนี่ยเขาจะมีคณะเป็นวิทยาศาสตร์ความงาม
อ่า
เพราะเพราะฉะนั้นก็เลยมีอาจารย์พิเศษไปสอนมีอาจารย์หลายท่านเลยทีเดียวครับ
ว้าว ค่ะ
พี่ชัยก็มีโอกาสได้ไปสอนให้กับนักศึกษาในส่วนนี้ด้วย
อ่า
ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
แต่ว่า สิ่งหนึ่งเป็นคลาสหนึ่งที่พี่ชัยภูมิใจที่จะนำเสนอแล้วก็เอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังวันนี้
ค่ะ
เป็นคลาสพิเศษมากๆเป็น ซี เอส อาร์ เล็กๆ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราภูมิใจเพราะว่า พี่ชัยได้ไปสอนคลาสหนึ่งที่เรือนจำครับน้องไนท์
อืม
เป็นไปสอนเรือนจำมันเป็นโครงการโครงการหนึ่งของกรมราชทัณฑ์ฮะ
ค่ะ
เรียกว่าโครงการราชทัณฑ์ปันสุข
ค่ะอืม
นะฮะ คืนคนดีสู่สังคม
อืม
นะฮะก็คือคน จะเรียกว่าด้อยโอกาสก็ไม่ใช่นะเพราะว่าเขาจะเหมือนกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาถูกจำกัด
ค่ะ อืม
ในระยะเวลาหนึ่ง
อืม
ซึ่งเขาก็จะกลับสู่สังคมเหมือนเดิม
ค่ะ
แต่ว่าทันทีที่เขากลับสู่สังคมเนี่ยเขาจะต้องมีอาชีพมีการพัฒนาบุคลิกภาพที่ดี
อืม ค่ะ
มีพัฒนาการที่ดีเพื่อที่ก้าวออกสู่สังคมเป็นคนคุณภาพอีกครั้งหนึ่ง
อืม อ่า
พี่ชัยก็เลยไปสอนตอนนั้นเนี่ยไปสอนที่ เรือนจำสมุทรปราการครับ
อ่า
รู้สึกดีมากๆเลยน้องไนท์
ค่ะ
รู้สึกดีที่แบบว่า คือคือเอาตรงๆคือเราไปสอนเนี่ยตอนแรกกลัว
ค่ะ
กลัวว่า
อืม
สิ่งที่เราจะไปเจอคืออะไร
อืม
บอกตรงๆเลยว่าครั้งแรกตอนนั้นคือครั้งแรก
อืม
แล้วก็ว่าคิดว่าเอ๊ะจะไปเจออะไรนะคือทาง ผู้คุมเนี่ยเขาก็บีบมาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ให้เรากลัวไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ค่ะ อ่า
เพราะเราเอาใจเข้าไปวางตรงนั้นน้องไนท์
ค่ะเป็นยังไง
พี่ชัยคือผู้คุมเขาบอกว่าเออยืนสอนก็ได้อาจารย์จะนั่งสอนก็ได้นะแต่พี่ชัยใช้วิธีการไปนั่งอยู่กับเขาสอนเขา
โอ้
แล้วบอกว่าให้เขาออกมาแชร์ในสิ่งที่เขาพบเจออะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็บอกว่าเออวันเดียวเนี่ยด้วยครึ่งวันหรือวันเดียวอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
พี่ผมไม่สามารถเดียน <laughs> อะไรเงี้ยเดียนคือไปสอนผู้หญิง
เนี่ยเดียนแหม่ อ่า
คือแบบว่าตัวเองอ่ะไม่อาจไม่อาจสอนเขาให้ไปประกอบอาชีพได้นะ
ค่ะ
แต่ว่าขอสร้างแรงบันดาลใจก็แล้วกันนะฮะว่าถ้าเกิดคุณชอบสิ่งนี้เนี่ยคุณอาจจะเอาไปต่อเนื่องได้
อ่ะ อืม
แล้วเราก็บอกว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่เรายินดีที่จะแนะนำสิ่งต่างที่มันจะต่อเนื่องจากนั้นให้ได้นะครับแล้วก็พอตอนจบของนี่แอบซึ้งเล็กๆคือเขาบอกว่าเดินเขาแบบ
ค่ะ อืม
จะเรียกว่าคลานหรือเปล่าเขาเขาเขาแบบมาแบบมาแบบนอบน้อมอะ
อืม
มาขอลายเซ็นจากเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คือพี่ชัยมีหนังสือเป็นหนังสือแบบธรรมะให้เขาด้วย
ว้า
<laughs> คือพี่ชัยบอกว่า
ว
วันเดียวสิ่งที่เราคิดอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเออก็น่าจะดีนะอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็เอาหนังสือธรรมะเหล่านั้นอะ
อืม
มาขอลายเซ็นจากเราอะ
โอ
พี่ชัยรู้สึกดี้มากๆเลยเรียกว่าเป็นเป็นหนึ่งอย่างที่สิ่งที่เราทำมาทั้งชีวิต
ค่ะ อืม
ได้ ได้ประโยชน์เรียกว่าเป็นประโยชน์ทั้งคนอื่นด้วยทั้งตัวเองด้วยเพราะใจมันฟูอะ
อืม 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 ค่ะ
ใจมันฟูแล้วขอบอกไว้เลยสัญญากับผู้ชมไปเลยครับว่า จะทำอย่างต่อเนื่อง
อืม
แล้วถ้าเกิดสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยพี่ชัยจะเริ่ม
นี
เริ่ม่เลย
เริ่มเลย
นะฮะ ทีนี้ของน้องไนท์อะครับเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ก็ฟังพี่ชัยแล้วก็รู้สึกได้เลยนะได้แบบถึงหัวใจของพี่ชัยต้องบอกท่านผู้ชมคือในทำงานกับพี่ชัยเรารู้สึกได้ถึงความเป็นครู
ครับ ฮะฮะ
ความเป็นผู้ให้ของพี่ชัยตลอดเลยแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่พอพี่ชัยเข้าไปสอนแบบให้กับว่าในในเรือนจำนะ
<laughs> ครับ เรือนจำฮะ
คือเชื่อเลยว่าความรู้สึกของผู้รับในวันนั้นน่ะเขาต้องรู้สึกแบบอิ่มเอมมากๆแล้วก็เหมือนเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ
ฮะ อืม ครับ
นะคะเมื่อเมื่อเขาออกไปสู่โลกภายนอกอีกครั้งหนึ่ง
ฮะ
ให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าคนเราเนี่ยทำผิดก็สามารถที่จะปรับตัวใหม่กลับใจได้นะ
ใช่ ใช่แล้วครับ
ให้กำลังใจทุกคนและที่สำคัญคือคนในสังคมก็ต้องเปิดใจ
ฮะ
แล้วก็ยอมรับให้โอกาสกัน
ครับ
เนอะเพราะบางครั้งคนเราก็อาจจะผิดพลาด
ครับ
ไนซ์เองค่ะเคยมีโอกาสเข้าไปในสอนแล้วก็แบบจัดกิจกรรมสันทนาการให้ในเรือนจำเหมือนกันนะคะ
อืมครับ ฮะ เป็นไงบ้างครับ
ก็ ต้องบอกว่าคือด้วยด้วยฐานะที่เราเป็นนางงามพี่ชัยมันจะมีโอกาสได้ไปอย่างเงี้ยอ่ามีเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ช่วงหลังๆเนี่ยไนซ์เองก็มีวงดนตรีกับเพื่อนๆพี่ๆ
อืม ฮะฮะฮะ ครับ อืม ฮะฮะที่เคยเล่าให้ฟังเนาะ
เรา ใช่ค่ะแล้วเราก็ไปจัดกิจกรรมล่าสุดเนี่ยเป็นที่เรือนจำหญิง
ฮะ อืมครับ
คือหนึ่งในสิ่งที่เราสามารถให้ผู้อื่นได้
ฮะ
ไนซ์ว่ามันก็คือกำลังใจ
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เราเห็นรอยยิ้มเห็นความหวัง
ครับ
เห็นเห็นสิ่งที่เขา คือบางคนแบบพลาดไปแล้วอะมันมีน้ำตา
ฮะ
เรารู้เลยว่าไม่เป็นไรนะ
อืม อืม
ขอให้ตั้งใจในการเริ่มใหม่เถอะ
ฮะ
นะแล้วก็ใช่
นี่ ครับ
มันมันจะเป็นชีวิตที่ดีมากเหมือนกับใครหลายๆคนตอนนี้ที่อาจจะเจอปัญหาในชีวิตรุมล้อมรอบด้านอะไรก็แล้วแต่
ฮะ ฮะ
ให้กำลังใจตัวเอง
ครับ
นะแล้วก็เพื่อชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
อืมอันนั้นเป็นเรื่องที่เราไปทำมาถึงเรื่องของเรากันไหม
อืม ใช่ อ่ะแน่นอนมาถึงเรื่องของเราสองคนบ้าง
<laughs> ครับ ฮะ
ก็อย่างที่พี่ชัยเล่าไปแล้วว่าพี่ชัยทำอะไรมาเดี๋ยวเทปหน้าเดี๋ยวไหนมาเล่าให้ฟังว่าวันไหนทำอะไรนะแต่สิ่งที่เราจะทำร่วมกันนี่เลยค่ะ
ใช่ครับ ฮะ ครับ
Make Me Over on Tour รุ่นที่หนึ่ง
หนึ่ง
นี่ รุ่นที่หนึ่งรุ่น
<laughs> ฮะ
รุ่นบุกเบิกเลยนะคะสำหรับใครที่อยากเรียนแต่งหน้ากับพี่ชัย
ฮะ ครับ
เรียนปรับบุคลิกภาพกับอาจารย์ไนซ์นะคะบอกเลยว่าคลาสนี้เป็นคลาสรุ่นแรกแต่
ครับ รุ่นแรกนี่ต้องพิเศษมากๆเลยนะ
พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราจัดให้คนทุกคนนะคะหนึ่งวันเต็มเต็ม
ฮะ ฮะเต็มเต็มเลยใช่ไหมครับ
เต็มเต็มเลยจะได้เรียนรู้เรื่องการปรับบุคลิกภาพ
ครับ
บุคลิกภาพอย่างไรที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในชีวิต
อืมสำคัญมาก
นะ ถูกต้อง เราจะทำ mindset ตัวเองอย่างไรเพื่อให้เข้าสู่สถานการณ์
ครับ
new normal ในปัจจุบัน
ครับ
นะคะ และก็เราจะวางตัวอย่างไรเมื่อเราไปอยู่ในโอกาสต่างๆ สถานที่ต่างๆและรวมถึงแน่นอนเรื่องเทคนิคการแต่งหน้าของพี่ชัย
ครับ โอ้เทคนิคการแต่งหน้าของพี่ชัยเนี่ยแต่งหน้ายังไงให้กับเข้ากับตัวคุณเอง
อ่า อ่า
ให้เหมาะกับตัวของคุณเองว่าคุณจะต้องแบบว่าคือเป็นเรียกว่าเป็นเคส
ค่ะ
by เคสเลยฮะว่าคุณจะต้องแต่งหน้าแนวนี้ถึงจะเหมาะกับสีผิวคุณ
อ่า ค่ะ
ถึงจะเหมาะกับบุคลิกของคุณ
อ่า
แล้วพี่ชัยจะแนะนำในเรื่องของแต่งหน้าในสถานการณ์ต่างๆด้วย
โอ้โห
อย่างเช่นสมมติว่าคุณจะไปออกงานไปงานเลี้ยง
ค่ะ อ่า
บางทีแสงของโรงแรมเนี่ยเขาเป็นแสงที่จะไม่เหมือนแสงทั่วไปนะ
อืม ค่ะ
จะไม่เหมือน outdoor เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มตรงไหนลดตรงไหนเติมตรงไหนให้ตัวเองโดดเด่นเนี่ยพี่ชัยแนะนำหมดเปลือกเลยฮะ
อืม โอ้โห เอาเป็นว่าคุ้มแน่นอนนะคะสำหรับคลาสนี้
ฮะ
Make Me Over on Tour รุ่นที่หนึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เราจัดนะคะค่าเรียนของเราเนี่ยจาก เก้าพันเก้าร้อย บาท
ครับ
เราจัดพิเศษให้ทุกท่านเลยนะคะ รุ่นแรกมาเลยค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้
ปรบมือไม่มีแล้วบอกว่าคุ้มมากๆหนึ่งวันเต็มๆ
ฮะ
เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นมีอาหารกลางวัน
ครับ ครับ
มีเบรกกาแฟให้พร้อมสองเบรก
โอ้โหครับ
คือเอาเป็นว่ามาอยู่กับเราทั้งวัน
ฮะ
อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มความรู้กลับบ้านแน่ๆ
ฮะ
แล้วสำหรับช่วงสถานการณ์อ่า
ในส่วนของพี่ชัยพี่ชัยแอบบอกนิดนึง
อ่า
มีของรางวัล gift set เล็กๆน้อยๆม่อบให้ด้วยนะครับ
นี นี่เอาเป็นว่าเราเรียนแล้วเรามีกิจกรรมร่วมกัน
ฮะ
เรามีของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะคะเอาเป็นว่าคุ้มแน่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ ไลน์ at n s e c นะคะ ติดต่อมาหรือว่าถ้าสงสัยก็โทรเข้ามาถามได้
เพจก็ได้นะครับ
และก็ที่เพจ Make Me Over ของเราด้วยนะคะ ให้ทุกคนนะทักมาเลยนะคะ เพื่อที่จะมาเรียนกัน Make Me Over on Tour รุ่นที่หนึ่งมาแล้วนะคะ เอาเป็นว่าอย่าพลาด เจ็ด สิงหาคมนี้
ครับ
เริ่มแล้วนะคะที่โรงแรม Westgate Residence Hotel นะคะ หนึ่งวันเต็มๆกับอาจารย์ชัยและก็อาจารย์ไนซ์มาเรียนแต่งหน้าและปรับบุคลิกภาพกันค่ะ
ครับ ครับ
นี่เอาเป็นว่าเนื้อหาเราแน่นแน่นอนนะคะ
ครับ
อ่ะแต่สำหรับวันนี้รายการของเราค่ะ
ฮะ
เราจะมาแปลงโฉมเด็กน้อย จากเด็กหญิงเป็นนางสาวใช่ไหมคะพี่ชัย
อืม ใช่ฮะเพราะว่าเด็กหญิงเป็นนางสาวเนี่ยบางทีเด็กสมัยนี้เขาโตเร็วมากเลยนะ
ค่ะ
เขาดูเป็นสาวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมตัวสู่วัยสาวเนี่ยแต่งหน้ายังไงเนี่ยวันนี้พี่ชัยจะแนะนำในเรื่องของการแต่งหน้า
อ่า ค่ะ
on stage
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมที่โรงเรียน
อ่า
บ่อย
ค่ะ
นะโดยเฉพาะคนสวยเนาะ
อืม
แล้วน้องคนนี้สวยด้วยนะแขกรับเชิญของเราสวยมากเดี๋ยวผู้ชมต้องติดตามดูแล้วเราไปสัมภาษณ์เขาว่าเขาทำอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า ค่ะ อ่า อ่าเอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะ ห้ามพลาดติดตามกันใครที่กำลังเป็นเด็กน้อยกำลังจะเข้าสู่วัยสาวนะคะต้องแต่งตัวอย่างไรจะขึ้นเวที
ครับ